สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ Big Wolf อีกแล้วนะ อยู่กับเนื้อเรื่อง Limbus Company บท Murder on the Warp Express อีกครั้งไปะเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง EP ที่ 4 ต่อไปเรื่อยๆ เธอหมายความว่าไงน่ะ ว่าเธอเชื่อมต่อความรู้ของฟอลไม่ได้ ฉันหมายถึงว่าตอนนี้น่ะ ฉันไม่สามารถเข้าถึงความรู้ของฟอลได้เลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนจะถูกแบบตัดขาดไปเลยนะ โอ้ เดี๋ยวนะ ถ้าหากเป็นเหมือนตอนที่แล้วล่ะ ที่เธอบอกว่ายังไม่ควรเข้าไปดูข้อมูลอ่ะ บางทีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ฉันยังไม่มั่นใจมากนะ ทุกครั้งที่ฟอนได้ตอบฉันส่วนมากจะเต็มไปด้วยความมั่นใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่ชัดมาก ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าเธอจะมาพูด ประโยคแบบที่ถามตอบกลับได้ขนาดง่ายขนาดนี้ งั้นฟอลเธอน่ะ ตอนนี้ ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้เหมือนว่าฉันจะต้องใช้งานเพียงความรู้ที่ฉันมีเท่านั้น ตอนนี้ฉันยังไม่สามารถสรุปได้หรอกนะ ว่าทำไมถึงถูกตัดขาดจากการเข้าถึงความรู้น่ะ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเดินทางข้ามมิติมาก็ได้ ก็เลยไม่สามารถเข้าถึงความรู้ได้เนื่องจากอยู่ในมิติที่ยังไม่ได้ระบุตัวตนน่ะ ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันก็ เฮ้ยช่างมันเถอะ เพราะว่าตอนแรกที่พวกเราขึ้นมาบนรถไฟนี้ฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าจะถูกตัดขาดออกจากข้อมูลนั้นน่ะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่อยากจะยอมรับเลยจริงๆ โอเค งั้นตอนนี้ ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว ฉันพยายามนึกถึงก่อนที่แคปซูลนั้นจะปิดลง เพราะว่าฉันจำได้ว่าฟอลน่ะบอกว่าอย่าได้เป็นห่วงไป โอเค งั้นตอนนี้ก็มีอุปสรรคเพิ่มขึ้นมาสินะ แต่อย่างน้อยเราก็น่าจะผ่านไปได้ไม่ใช่ไหม ฉันพึมพำกับตัวเอง แล้วก็พยายามให้ตัวเองมั่นใจขึ้น ในฐานะที่เป็นผู้จัดการแล้ว หน้าที่ของฉันก็คือทำให้ทุกคนนั้นใจเย็นลง แล้วก็พยายามให้พวกเขามุ่งหน้าต่อไปในอนาคต นั่นแหละก็เป็นสิ่งเดียวกับที่ฟอลทำก่อนที่จะปิด รังไหมนั้นลงอะนะ ถ้าหากเธอแค่บอกว่าหลุดการเชื่อมต่อไป แปลว่าถ้าเราออกจากรถไฟนี่เดี๋ยวก็แก้ปัญหานั้นได้สินะ แล้วถ้าหากเราไม่มีทางเลือกอื่น ฉันก็ใช้พลังนาฬิกาของฉันได้อยู่ดี อย่าเครียดมากไปเลยนะ เรายังมีงานอีกต้องทำอีกนะ เรายังมีสิ่งที่ใช้งานได้อยู่ในตอนทำงานนะ อย่างเช่นความรู้ของเธอ แล้วก็นาฬิกาของฉัน แล้วก็พวก Sinner คนอื่นๆไง ฉันพยายามพูดให้ตัวเองมั่นใจขึ้น โดยการอุปมาอุปไมยสิ่งต่างๆ แต่เหมือนฟอลก็ไม่ได้อะไร แล้วก็พยักหน้าตอบ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับพวก Sinner นั้นน่ะ ตอนนี้เหมือนกับว่าแค่เราอยู่ใน Warp Train นี่ก็ดูจะตึงเครียดมากพอแล้ว ดังนั้นการที่บอกว่าฉันนั้นถูกตัดการเชื่อมต่อไปน่ะไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ ทำให้เกิดความเครียด อะไรล่ะเนี่ย ทำไมประตูนี่มัน ไม่ขยับเลยเนี่ย เราควรจะกัดมันไม่ให้มันเปิด ฉันบอกกี่ครั้งแล้วไง ว่าเราไม่มีทางที่จะแข็งแกร่งพอที่จะพังประตูนี้ได้นะ พันล้านปีเลยเหรอเนี่ย ที่จะติดอยู่ในกล่องนี้นะ <laughs> ใช่ ฉันคิดว่านั่นก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ที่จะไม่บอกพวกเขา แล้วตอนนี้ทำไงอ่ะ แค่เดินไปเดินมาบนรถใช่ไหม หรือควรทำไงต่อ ก็นั่นน่าจะเป็นหนึ่งในแผนแหละนะ ฟอร์นั้นไอสัก นิดนึงแล้วก็พูดต่อ อ้างอิงจากเวลาพื้นฐานโดย A-Corp อะนะ ก็น่าจะประมาณ 3 วันแล้วหลังจากที่เรานั้นได้เดินทางออกมา เพราะว่าสัญญาระหว่าง Limbus Company และ W Corp นะ สามารถให้ฉันเข้าถึงคีย์การ์ด Master Key Card ได้ แล้วก็ตั้งไว้ว่าจะแคปซูลของฉันจะเปิดภายใน 3 วัน 3 วันสินะ เหมือนผมรู้สึกว่ามันแค่กระพริบตาเท่านั้นเอง นี่สินะความรู้สึกของการโดนจำศีลน่ะ แล้วก็ข้อมูลก็ฉันก็บอกไปตอนก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ไม่มีทางที่ผู้คนจาก Economy นั้นจะมุ่งมายัง First Class นี้ได้ ที่นี่ก็เลยดูยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะ จากการที่ฉันรวบรวมข้อมูลมาจาก W Corp โดยที่พวกเขานั้นอธิบายฉันมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะก็ตาม เหมือนว่าสถานการณ์นี้จะเกิดสถานการณ์ที่พวกเขาอยากให้แก้น่ะ จะเกิดอยู่ที่ Economy นะ งั้นตอนนี้พวกเราก็แค่หาวิธีการที่จะไปหาพวกมัน แล้วก็ไปดูว่าร่างกายพวกมันฉีก แล้วก็เละเน่าขนาดไหนหรือเปล่าประมาณนั้นสินะ ไม่สิ ฉันสงสัยจัง ฉันคิดว่า 3 วันไม่น่าเละขนาดนั้นหรอกมั้ง แล้วก็ถ้า W Corp นั้นจ้างพวกเรามาเนี่ย ก็ควรจะเป็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นไม่ใช่หรือไง ถูกต้องแล้วล่ะ ในความคิดของฉันเราควรจะ โอ้โห ขอเวลาเดี๋ยวนึงได้ไหม เพราะกำลังจะพูดแต่ดอนก็ยกนิ้วขึ้นมา แล้วก็ให้สัญญาณว่าทุกคนเงียบหน่อย ทุกคนได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินหรือเปล่า เสียงขูดกัน ของเล็บหรืออะไรสักอย่างเหมือนจะ อยู่ตรงข้ามประตูนี้เลยนะ ดอนนั้นเอาหูแนบประตูแล้วก็ทำหน้าสงสัยแล้วก็ทำหน้าดูกลัวๆออกมา มีหญิงฟอลนายหญิงฟอลได้ยินเหมือนฉันหรือเปล่าล่ะ หลังจากเสียงที่น่ากลัวนั้นเงียบลง ทุกคนก็เหมือนว่าจะมองหน้าไปหาฟอลคนที่ปิดตาอยู่แล้วก็พยายามคิด ได้โปรดขอทางหน่อยนะดอนกิโฮเต้เดี๋ยวฉันจะไปดูด้วยตาของตัวเองเอง เธอก็เลยเอา master key ออกมาจากกระเป๋าของเธอ แล้วก็เอาไปสแกนกับแผงวงจรที่อยู่กับตรงประตู ว้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเธอจะเปิดประตูนั่นเหรอก็ฉันคิดว่าก็น่าจะเป็นอย่างที่นายพูดนะฮิต เหมือนว่าครั้งนี้ เราควรจะไปทะเลาะวิวาทสักหน่อยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าการคิด เหมือนกับที่ฉันคิดงั้นเหรอ ถึงแม้ฉันจะไม่ปฏิเสธก็เถอะนะ แต่ว่าเธอเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย แล้ว ฉันจะรู้ได้ไงล่ะว่ามันคืออะไรถ้าหากฉันไม่ได้เห็นมันกับตาของฉันเองน่ะ หลังจากนั้นเครื่องก็เปิดออก มีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดพุ่งเข้ามาทางเราหลังจากที่เปิดประตู นี่ก็จะเป็น monster ที่พุ่งมาโจมตีเรานะ เดี๋ยวผมจะใส่รูปไว้ หลังจากที่เรา จัดการ monster พวกนั้นได้แล้วเราก็จะมาต่อ EP 5 นะ หญิงฟอลยังไงก็ตามพวกผู้โดยสารพวกนี้มันเหมือนกับ ว่าฉันจะรู้สึกว่าพวกเขามีความรู้สึกที่คล้ายๆกับพวก เหมือนกับผู้คนที่ทำให้กลายเป็นสีซีดไงโดยพวกเวลนะ ดอนกิโฮเต้นั้นตอนที่สู้กับพวกมันก็ลังเลใจมากที่จะหยิบอาวุธออกมาสู้แต่สุดท้ายเธอก็ต้องทำมันอยู่ดี ปกติแล้วอ่ะปอก็ควรจะตอบพวกนี้ก่อนที่จะเริ่มต่อสู้ด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เธอเงียบเพราะว่ากลัวจะตอบไม่ถูก ปอนั้นเดินไปเดินมาแล้วก็ไปสังเกตพวกศพพวกเราที่พวกเราจัดการไปเพื่อที่จะหาข้อมูล เธอดูแปลกไปนะนายหญิงฟอลวันนี้ ใช่ปกติเธอต้องตอบมาทันทีทันใดเหมือนว่าสมองเธอรู้ทุกอย่างแล้วไม่ใช่หรือไงล่ะ ซินเนอร์หลายคนรู้สึกว่าฟอลนั้นแปลกๆไป บางทีถ้าปล่อยไปเรื่อยๆพวกเขาจะรู้แน่เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับฟอล ดอนกิโฮเต้ พวกเขานั้นยังไม่ตายนะ หี หลังจากที่ฉันนั้นไปตรวจดูแล้วร่างกายของพวกเขานั้นยังติดต่อกันได้อยู่นะ โอ้โห ในการที่เรายังลอยอยู่ในมิตินี้น่ะ แปลว่า ร่างกายเหล่านั้นจะไม่มีวันตายไงล่ะ โอ้ โล่งใจชะมัด ฟอลนั้นสามารถเก็บข้อมูลแล้วก็ตอบได้ทันทีทันใด ถึงจะตอบได้ช้ากว่าปกติก็ตาม โอ้ อย่างที่ฉันพูดไง เราทำได้ อะไรน่ะดันเต้ หมายถึงอะไรเหรอ โอ้โอ้โอ้ไม่มีอะไร แต่ว่าสุดท้ายฉันก็ลืมไปเลยนะว่าสุดท้ายซินเนอร์ก็พยักหน้าตอบรับข้อมูลที่ฟอลนั้นได้บอกเราอยู่ดี งั้นเหมือนว่า Warp Train นี่จะทำให้การไหลของเวลาหยุดลงสินะ ยี่สางนั้นพูดคำลอยๆออกมา ตอนแรกฟอลก็ดูจะพูดแหละ แต่ตอนนี้เหมือนฟอลจะปิดปากลง ฉันสังเกตเธอแล้วฉันก็รู้ได้ทันทีเลยล่ะ ว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่าง ยังไงก็ตามนะ ถ้าหากสรุปแล้วนะ เหมือนว่าถ้าหากเราอยู่ในมิตินี้ การไหลของเวลานั้นมันจะช้าลงไม่ก็หยุดไปเลยสินะ นี่ฉันคิดถูกหรือเปล่านะ ใช่ ก็น่าจะเป็นการอุปมาที่ดีนะ ยี่สาง คุณฟอลครับ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า โอ้ ยี่สาง นายเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเวลาสินะ อธิบายให้ฉันฟังได้หรือเปล่า ได้สิ ถ้าคุณต้องการให้ผมอธิบายนะ ยี่สางนั้นขยายความเกี่ยวกับความรู้นั้น เกือบไปแล้วเชียว ถ้าหากพูดได้อย่างเต็มอกเลยแล้วก็ประมาณว่าความตายไม่ได้อยู่บนรถไฟนี้แน่นอน ไม่เกิดความตายขึ้นในนี้แน่นอน แล้วก็ นายช่วยพูดแบบ มั่นใจน้อยลงกว่านี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะขยายความคำนั้นแล้ว แล้วก็ โอ้ ดูสิ หัวใจพวกเขายังเต้นอยู่เลย ดอน ก้มหน้าไปดูในพวกชิ้นส่วนเนื้อที่พวกเรานั้นฉีกไป แล้วก็หันกลับขึ้นมาด้วยความโล่งใจ เหมือนกับว่าตอนนี้พวกเขาน่ะเป็นจิ๊กซอว์ที่ยังไม่ได้ต่อนะ แค่ยังแยกชิ้นส่วนกันอยู่แค่นั้นเอง เหมือนกับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าศพของพวกเขานั้นก็กำลังจะลอยเคว้งเต้งอยู่อย่างนี้ แต่ก็ยังไม่ตายหรอก สุดท้ายแล้วพวกเขาก็สามารถเชื่อมต่อกันอีกครั้ง แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ เอ๊ะ อย่างนี้สินะ ก็แปลว่าอย่างตอนนี้พวกเขาก็ไม่ได้ตายสินะ ถ้าหากเรานั้นเอาชิ้นส่วนของพวกเขาที่ขาดออกจากกันเนี่ยมาเชื่อมต่อกันอีกครั้ง ฉันคิดว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมเหมือนกับผู้โดยสารคนอื่นๆปกติแหละนะ ดังนั้นแล้วเราก็ควรจะให้พวก W Corp Clean Up Agent ที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยมาทำน่าจะดีกว่า อย่างนั้นสินะ งั้นพวกนั้นก็ควรจะเป็นคนที่มาจัดจำแนก แล้วก็มาต่อชิ้นส่วนพวกนี้กลับคืนสินะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันจะมีงานแบบนี้อยู่ด้วยเนี่ย อะไรที่เกี่ยวกับ The Wing มันก็ไม่น่าเชื่อหมด ไม่ใช่หรือไงล่ะ งั้นถ้าให้ฉันเดานะตราบใดที่รถไฟไปถึงจุดหมาย แล้วพวกเขาก็จะได้รับการต่อชิ้นส่วนกลับเหมือนเดิม ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสิ เป็นสิ่งที่ฉันรู้มาจากการที่ฉันได้พบ W Corp Identity เลยนะ เป็นงานที่รวบรวมชิ้นส่วนเนื้อแล้วก็มาแปะให้เป็นรูปร่างเดิมอีกครั้ง ในตอนที่พวกเขาอยู่บนรถไฟ เฮ้ยอย่างน้อยก็เป็นข่าวดีแหละนะ ฉันรู้เลยแหละว่าฟอลพูดเรื่องเมื่อกี้ออกมาเพื่อที่จะให้กำลังใจดอนกิโฮเต้ แต่ ปกติฟอลก็ไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้แหละนะ ดันเต้ อะไรเหรอ โอ้ ฉันคิดว่าควรจะกระซิบสินะ ใช่แล้วล่ะ ฉันนั้นต้องการที่จะ มีความรู้มากกว่านี้นะ ถ้าหากฉัน ให้ความรู้เธอได้แหละนะ ฟอลนั้นมองไปที่พวกชิ้นส่วนพวกนั้นก่อนที่จะกระซิบกลับมา พวกนี้น่ะเป็น distortion หรือว่า abnormality งั้นเหรอ โอ้ใช่ ปกติฉันก็จะถามเธออย่างนั้นสินะ พวกเขาไม่ใช่มนุษย์แน่นอน แล้วแน่นอนฉันก็รู้สึกว่าพวกเขาน่ะเหมือนกับ monster มากกว่า เป็นบางอย่างที่รู้สึกไม่ชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่าก็รู้สึกว่าคล้ายๆกับอะไรบางอย่าง เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้เหมือนทั้ง Abnormally Distortion หรือไม่ก็ Peccatula เลย ถ้าหากให้ฉันบอกแล้วก็พวกเขาดูคล้ายๆกับพวก Distortion นะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เหมือนไปซะทีเดียวนะ เอ๊ะแปลว่าตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเจนสินะ ถ้าจะบอกอีกรอบแล้วกัน ก็ยังอธิบายไม่ได้แน่ชัดขนาดนั้น แต่คล้ายมากกับพวก Distortion นะ แต่ก็ไม่ได้เหมือนไปซะทีเดียว ถ้าหากบอกฉันแล้วก็ฟอลไม่รู้สินะ ฟอลอาจจะรู้นะ แต่ว่าฉันไม่มีทางเข้าถึงความรู้นั่นได้นะ งั้นฉันคิดว่าฉันควรขอโทษกับไอ้คำเมื่อกี้สินะ ไม่ต้องหรอกดันเต้ อย่างน้อยการมีข้อมูลฉันก็อาจจะเอามาอนุมานอะไรได้นะ แล้วก็การเก็บรวบรวมความรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็เอามาสร้างเป็นคำอนุมาน ส่วนมากก็เป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว เธอหยุดลงแล้วก็จับชิ้นส่วนเนื้ออยู่บนมือของเธอ โอ้ย เธอเพิ่งจับไอ้นั่นแล้วก็ยิ้มออกมาเนี่ยนะ โอ้ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นร่างจริงละมั้ง มาเริ่มกันเลย หลังจากที่เรานั้นได้รู้ข้อมูลก่อนหน้านี้มากับฟอลแล้ว เราก็เปิดประตูเพื่อที่จะเข้าไปคาบินต่อไปของรถไฟ หลังจากการต่อสู้อันวุ่นวาย เหมือนกับว่ามีคนอื่นอยู่งั้นเหรอ โอ้ ผู้โดยสารอยู่ในอันตราย อย่าได้เป็นห่วงไป ฉันมาถึง อะ โว้วโว้วโว้ว อย่าเข้ามาใกล้ไม่มากกว่านี้นะ พวกแกเป็นใครกันเนี่ย มีผู้หญิงสี่แขนพุ่งเข้ามาบล็อกทางพวกเราไว้ เฮ้ อยู่ดีเธอก็พุ่งมาบอกไม่กล่าวเลยนะเนี่ย ฟอลนั้นสะดุ้งเล็กน้อย เพราะว่าเธอนั้นโดนผู้หญิงที่มีสี่แขนนั้นผลัก ใช่ อย่างกับพวกเธอเตือนฉันก่อนที่จะเตะเข้าประตูนั้นมาเลยนะ เอ้ยเธอเนี่ยจะเป็นอะไรแม่ถ้าเธอหยุดแกว่งดาบพวกนั้นไปมาเนี่ย เอ๊ะคุกคามพวกนายหรือเปล่าล่ะ ฉันเพิ่งพยายามที่จะปกป้องประชาชนที่อยู่บนรถนี้นะ แล้วเรียกว่าแขนเทียมงั้นเหรอ ดูเป็นพวกล้าหลังไปหน่อยแม่ เฮ้ย เธออยากรู้ไหมล่ะไอ้พวกล้าหลังทำอะไรได้บ้างน่ะ โอ้นี่มันชุดจากทางเหนือไม่ใช่ได้ไงล่ะ โอ้ยหยุดได้แล้ว เราไม่มีเวลาสำหรับพวกนี้นะ ช่างเถอะ ขอทางหน่อยสิ เธอนั้นเอามือมาขวางเหมือนเดิม ไม่อะฉันจะเชื่อพวกเธอได้ไงกัน มีหลักฐานอะไรแม่ว่าไม่ได้โดนกัดมาน่ะ ไม่งั้นไอ้ความพยายามที่ฉันจะปกป้องคนพวกนี้ก็เสียเปล่าละสิ กัดงั้นเหรอ เธอหมายถึงอะไรเนี่ย แปลกชะมัดเลยนะ พวกนายดูเหมือนหลงมาจริงๆเลย ถ้านายเป็นหนึ่งในพวก Economy แล้วก็ฉันมั่นใจว่าจะ เดี๋ยวก่อนนะ พวกแกมาจาก First Class เลยเหรอเนี่ย ใช่ พวกเราเพิ่งตื่นออกมาจากแคปซูลเลยล่ะ พวกเธอไม่ดูเหมือนพวก ฉันหมายถึง ถ้าหากมาจาก First Class แล้วก็ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ ชื่อว่า ซาชานะ เป็นเจ้าหน้าที่ของมัลติแคร็กนะ หลังจากนั้นได้ยินคำเมื่อกี้เธอก็วางอาวุธลง แล้วก็ให้พวกเราผ่านไปได้ เธอไม่เคยออกจากรถนี่เลยใช่ไหม ตั้งแต่เราออกตัวมาน่ะ ซาชา ไม่หรอก ฉันไม่เคยเลย พวกเรานั้นวาร์ปไปทีขอบ แล้วก็ไปทำสัญญาอะไรสักอย่าง แต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมว่าไอ้รถนี่มันจะพังน่ะ ไอ้นี่เคยพังแบบนี้ด้วยหรือไงเนี่ย ฉันก็ไม่ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกหิวหรือว่าง่วงซะหน่อย แค่รู้สึกว่าเหมือนโดนหลอกมานะ ถ้าหากเธอถามฉัน คุณยังสามารถรู้สึกได้ด้วยเหรอ ด้วยร่างกายเทียมพวกนั้นน่ะ พวกฉันก็ยังอยากทำงานอดิเรกที่ฉันชอบอยู่นะ แล้วก็อยากนอนงีบสักหน่อยหลังจากกินอาหารอร่อยๆสักมื้ออยู่นี่ ดังนั้นฉันก็เลยลงทุนไปเยอะเลยล่ะกับพวกนี้ แล้วมีบางอย่างที่แปลกไปบ้างหรือเปล่า ฉันพนันเลยนะว่าเธออยากรู้อะไรใช่ไหม โอ้ยน่ารำคาญชะมัดเลย เธอหยุดแกว่งไอ้แขวนพวกนั้นไปมาได้ไหม ใช่ อย่างน้อยก็หยุดให้พวกเราเถอะ ทำไม่ได้หรอกนะพวก ก่อนหน้านี้ฉันเพิ่งพังแขนเทียมอันเก่าของฉันไปน่ะ ฉันก็เลยพยายามทำให้มันกลับมาซิงค์ให้มันเข้ากับร่างกายส่วนอื่นๆอยู่ไง แล้วทำไมไม่รู้สินะ อยู่ดีผู้คนที่อยู่กับฉันก็กลายเป็น monster เฉยเลย ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับพวกนั้นเลยด้วยซ้ำ แล้วก็ไม่อยากจะเข้าใจด้วย อย่างน้อยรถของฉันน่ะ ก็ดูจะมีพวกมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ฉันจัดการพวกมันไปแล้วล่ะ แล้วก็เลยลากพวกประชาชนมานี่แล้ว 3201 สีแดง แล้วก็ 3202 สีแดง คุณเลือกที่จะปกป้องพวกเขาเนี่ยนะ ทั้งๆที่พวกเขามีโอกาสที่จะกลายร่างแท้ๆ แต่แน่นอนสิ Fixer ผู้กล้าหาญก็ต้องมายืนตัดเพื่อที่จะปกป้องผู้อ่อนแอจากความชั่วร้ายอยู่แล้ว ฉันสังเกตพวกเขามาเป็นเวลาประมาณ 3 วันแล้วล่ะ ก็ดูจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ ลองไปรถคันก่อนหน้านี้ดูสิ เดี๋ยวจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไง พวก monster พวกนั้นน่ะ พยายามที่จะปีนป่ายเข้ามาเพื่อที่จะหาหัวรถไฟเลยนะ ฉันคิดเลยล่ะว่ายิ่งเดินทางไปพวกมันก็จะยิ่งเยอะนะ อย่างนั้นเหรอ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ฉันรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของฉันตอนนี้นะ แล้วฉันขอรู้เรื่องราวของพวกเธอหน่อยได้ไหม ทำไมคนรวยๆที่ขึ้น first class อย่างพวกแกเนี่ยต้องมา มองคนชั้นต่ำอย่างพวกเราด้วยล่ะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็พวกเธอก็จะไม่วิ่งมาทางนี้ใช่ไหม จากตั้งแต่ first class นู่น ฉันคิดว่าต้องมีงานให้ทำที่นี่แน่ใช่ไหม W Corp จ้างเราเพื่อที่จะทำ พวกเราเป็น fixer น่ะ ถูกต้อง พวกเราเป็น fixer น่ะ เพราะนั้น ดูตกใจเล็กน้อยก่อนที่จะยอมรับคำที่ดอนพูด เฮ้ fixer งั้นเหรอ ได้ตั๋ว first class ทุกคนเลยเนี่ยนะ ฉันคิดว่าที่ทำงานของพวกแกก็คงจะหรูหรามาเหาน่าดู แต่เดี๋ยวก่อนนะ W Corp รู้อยู่แล้วเหรอว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเนี่ย แต่ว่าพวกเธอเนี่ยทำสัญญามากับ The Wing จริงหรือเปล่าล่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่เลย เธอก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่ สัญญาที่พวกเราทำไปน่ะ มันสำคัญมากเลยนะ แล้วก็จะบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะ W Corp เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากให้เก็บเป็นความลับที่สุดเลยล่ะของ The Wing อะนะ เป็นสัญญาที่ไม่สามารถเปิดเผยได้สินะ ก็ได้ ฉันไม่อยากไปคุยกับพวกอัวฟรีซะด้วยสิ งั้นฉันให้ดู Master Key Card นี่ก็ได้นะ เอามาจาก W Corp นะ ส่วนมากมันก็จะเปิดประตูไหนก็ได้ของรถไฟนี้นี่เลยล่ะ ฟอหยิบ Master Key Card ออกมาจากกระเป๋าของเธอ แล้วก็เอาไปให้ซาชาดูเพื่อที่จะยืนยันว่าทำสัญญากับ W Corp มาจริงๆ คีย์การ์ดงั้นเหรอ เธอก็ใช้ไอ้นี่เปิดมาจนถึงพวกเราเลยสินะ โอ้ ขอดูหน่อยสิ มีโลโก้ของ W Corp โอ้ แล้วก็ดูวัตถุดิบดีใช้ได้ เหมือนว่าเธอจะพูดความจริงสินะ โอเค ฉันไม่แงะงานอะไรเพิ่มแล้ว เหมือนว่าในนั้นก็ไม่มีตังค์ซะด้วย ฉันคิดว่าตอนนี้พวกเธอก็ควรจะไปข้างหลังนั่น เพื่อที่จะไปทำงานสินะ ใช่แล้วล่ะ ในที่สุด Fixer คนนี้ก็ให้ทางเรา แล้วก็ชี้นิ้วไปในประตูที่อยู่หลังเธอ งั้นนี่อาจจะเป็นงานศพหรือไม่ก็ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของคุณเลยนะ คุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ขอให้โชคดีแล้วกัน ขอบคุณนะสำหรับคำที่ให้กำลังใจน่ะ Fixer ซาชา ฉันน่ะ เชื่อนะว่าคนที่ปกป้องคนที่ไร้ทางสู้น่ะ เป็นคนดีปกป้องพวกเขาแทนฉันด้วยนะ พี่สาวคะ พี่สาวเป็น Fixer หรือเปล่า คุณกำลังจะมาปกป้องพวกเราจาก monster ที่อยู่ด้านหลังใช่ไหม โอ้ ก่อนที่เราจะถึงประตู ก็มีเด็กคนหนึ่งดึงดอนกิโฮเต้ไว้ โอ้ แน่นอน โอ้ พี่สาวเป็น Fixer ที่โด่งดังใช่ไหม แน่นอน แน่นอนสิ ฉันน่ะเป็น Fixer ผู้ที่มีความโด่งดังที่สุดแล้ว โว้ว ฉันอยากจะเป็น Fixer ด้วยเหมือนกันนะ เหมือนกับพี่ อย่าว่าอะไรพวกเราเลยนะ พี่สาว ฉันขอโทษด้วย นี่ลูกสาวของฉัน แล้วก็ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าได้กังวลไปเลย ไม่ได้รบกวนอะไรหรอกนะ นี่ต้องเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่แน่เลยการเป็น Fixer เนี่ย ใช่ไหมเจ้าตัวเล็ก โชคดีจังเลยนะที่มีคนอย่างคุณขึ้นมาบนรถไฟนี้ด้วยเนี่ย อย่างน้อยก็ทำให้เด็กคนนั้นรอดขึ้นมา เอ๊ะ เธอพูดอะไรเนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก ก็เป็นคนสายงานเดียวกันไม่ใช่หรือไง แล้วก็ฉันมานี่เพื่อที่จะเก็บค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง อย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าถ้าดอนได้ยินน่าจะเศร้าน่าดู ฉันไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าคุณจะทำอย่างนี้เนี่ย ฟอ ทำอย่างนี้อะไรเหรอ เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ว่า Fixer นั้นน่ะ ไม่ได้จะปกป้องคนอื่นเพื่อที่จะทำความดีเฉยๆน่ะ แต่ว่าคุณก็ยอมรับที่จะไปร่วมอุดมการณ์เดียวกับดอน ใช่ไหม ฉันพูดถูกสินะ ทำดีมาก ตอนแรกฉันนึกว่าเราจะได้ตีกับเธอซะแล้ว เธอดูดิ ตาดอนเปล่งประกายน่าดู ปกติดอนก็กระตือรือร้นอยู่แล้วนะ เหมือนว่าวันนี้จะกระตือรือร้นเป็นพิเศษ ดวงตางั้นเหรอ ฟอลนั้นเดินมาหาซาชาด้วยคำถามคำถามหนึ่ง ฉันมีความสงสัยข้อหนึ่งน่ะ ก็จะเป็น 30,000 นะสำหรับคำถามนั้นน่ะ นี่ไม่ควรจะเป็นคำพูดของคนที่อยู่สายงานเดียวกันไม่ใช่หรือไง จะว่ายังไงล่ะ ถ้าเรานั้นน่ะเขียนถึงเธอด้วยตอนที่เราทำงานเสร็จแล้ว ให้ W ขอบไปไง ว้าว จริงจังหรือเปล่าเนี่ย งั้น ขอฟังสักหน่อยแล้วกัน ดวงตาของ monster พวกนั้นน่ะ เป็นสีแดงหรือเปล่า ซาชาหยุดหมุนแขนไปมาสักครู่หนึ่ง ก็หลังจากที่ได้ยินคำถามนั้น แล้วเธอก็คิดแล้วก็ตอบออกมา ฉันไม่รู้หรอกนะ ตอนต่อสู้ฉันไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะมันมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าล่ะ แบบว่าตาเทียมอันนี้น่ะ ก็สีแดงนะ แล้วก็ผู้โดยสารตรงนั้นก็ตาแดง แล้วก็พี่สาวที่มีดาบอันใหญ่ๆตรงนั้นก็ตาแดงเหมือนกัน แบบว่าถ้ามีคนตอบคำถามเกี่ยวกับตาแดงนี้ได้จะได้เงินหรือเปล่า ไม่หรอกนะ ก็เป็นคำถามที่ไม่ได้เจาะจงอะไร ฟอลนั้นพยักหน้าแล้วก็เดินทางต่อไป ว้าเรียวสูก็ผิวปากไม่ปิด เหมือนว่าพวกเรานั้นจะเพิ่งเจอกับความกลัว โดยการจ้องมองภาพที่เหมือนจะพุ่งตรงมาจากนรกเลยล่ะ ไปจบแล้วทุกคน ขอบคุณมากครับที่รับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย 3 2 คัด